มาตรการคัดกรองและการให้บริการธุรกรรมทางการเงิน ในช่วงของการแพร่เชื้อไวรัส COVID-19
ทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือนจะมีการโอนเบี้ยยังชีพเข้าบัญชีธนาคาร เพื่อลดความเสี่ยงผู้สูงอายุและความหนาแน่นของผู้มาใช้บริการ ควรหลีกเลี่ยงการมาถอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ของธนาคาร ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นการฝาก การถอน หรือการโอนเงิน เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กด เอ ที เอ็ม ไม่ได้ ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ผู้สูงอายุสามารถมอบอำนาจให้ลูกหลานทำธุรกรรมทางการเงินแทนได้ ใช้เอกสารอะไรบ้าง เอกสารที่ต้องเตรียมมีดังนี้ กรณีการมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมารับเงินแทน หนึ่ง สมุดเงินฝากเล่มที่มีเงินโอนเข้าบัญชี สอง ใบถอนเงินฝาก บันทึกข้อมูลการถอนครบถ้วนถูกต้อง จำนวนเงินตัวเลข จำนวนเงินเป็นตัวอักษร ลายมือชื่อผู้มีอำนาจถอนเงิน ลายมือชื่อผู้รับเงิน เบอร์โทรศัพท์ ต้องไม่มีรอยขีดลบ กรณีการมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมารับเงินแทน ให้ใช้หนังสือมอบอำนาจด้านหลังใบถอนเงิน ในสดมวันที่ต้องไม่ลงวันที่ล่วงหน้า และวันที่ย้อนหลังไม่เกิน หก เดือน สาม บัตรประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุของผู้รับมอบอำนาจและผู้มอบอำนาจ รู้หลักดูแลผู้สูงวัย งดออกจากบ้าน ลดเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ